บ่นอะไรคะ อะเกิดอะไรคะ อะคุณหนูบ่นอะไรคะ ชุดหนูนาเดีย อืม อืม นี่ มานี่มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะแม่อยู่นี่ค่ะ หนูไปเอาอะไรล่ะหนูสนอะไรคะ จะเอาอะไรคะ อืม เอาอะไรคะ อืมโอ้โหจะเอาโทรศัพท์ ตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้จะเอาโทรศัพท์เหรอคะ ไม่ให้ เก็บเลยจ้ะ อืมไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ค่ะ อันนี้ของหนูอะ อะของหนูเนี่ยผ้าห่มหนูผ้าห่มหนูอะ ผ้าห่ม เอาอะไร เอาอะไร บ่นอะไร อันเนี้ยหมอนหมอนข้างหนูอะ อืม อืม อืมจะเอาอะไรหนูก็ไปปีนป่ายไป อืม อืม ไม่เอานู่นไปหรอกปะ ของเล่นหนูมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยนี่เสื้ออะไร นี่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 อันนี้นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เสื้อใคร อันนี้นี่นี่อ่ะสีสันสวยงาม อันนี้นี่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  นี่เท้า อืม อืมอืม ไม่ได้ดั่งใจนาง อะไรคะอะไรคะ อะไรคะอะไรคะอ่ะเรานี่เหรออันนี้อะไร เราจะกินมามัมเหรอ ได้มามัมเหรอคะ จ๋า อาจารย์ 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 จ๋า เจอแค่แม่อุ้มเหรอ จะให้แม่อุ้มเหรอ จ๋าลุกขึ้นมา อืมลุกขึ้นมา อืมบ่น จะให้แม่อุ้มเหรอคาดมา มาม่า บ่น บ่นอะไร จ้า หายเลยนะไม่ได้ร้องไห้นะเนี่ย ไม่ได้ร้องไห้นะหนูแค่บ่นอุ้ย อุ้ย เจ็บขาจะมาอมแน่เลย จะมาอมขาแน่เลย จะมาอมขาเหรอ จ้า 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 เฮียแต่ให้ยาย ยายอยากเห็นหนูกิ้งไปกิ้งมาแบบนี้ใช่ไหม ยายอยากเห็นหนูกิ้งไปกิ้งมาอ่ะไปกินอ่ะไปกินอ่ะ ยายอยากเห็นหนูกิ้งไปกิ้งมา ยายอยากเห็นหนูกิ้งไปกิ้งมาแบบนี้ล่ะ อ่ะอ่ะหนูก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาอ่ะ อืม บ่นบ่น เนี่ยเธอสายมันอยู่นี่อ่ะเนี่ย สายมันอยู่นี่หนูอยากเล่นสายมัน อืม ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ จ๋า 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 จ๋าจ้า จ๋า อาจ๋าจ๋า อาจ๋าจ๋าจ๋า อาจ๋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 า นะ จ๋า จ๋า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  อาจ๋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 า จ๋า จ๋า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  อาจ๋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 า อืม กิ้งเล่นสนุกสนานชนะกิ้งเล่นสนุกสนานชนะ จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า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  ไหนดิเอ้ย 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 เอ๋ย เอ๋ยแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาวาพี่นาวาน้องเดียนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อืมนับเลขแล้วเนี่ย นับเลขเหรอ โอเค ดา จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะโอเคค่ะ